Safety car นะครับ ที่จะนำ ขบวนรถแข่งอีกหนึ่งรอบ
อีกไม่กี่อึดใจเท่านั้นนะครับสำหรับการแข่งขัน Grand Prix Racing League นะครับ
เริ่มเดิน
ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
สักครู่
race แรกเนี่ยก็จะเริ่ม
ตอนนี้เปิด ให้รถรุ่นซุปเปอร์คาร์สตาร์ทนะครับ
อ้าวแล้วจะมาถืออะไรอันมันถือสองอันน่ะ
ครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
สองคัน
มีสวิฟกับ
มีสวิฟ
ฮอนด้าบิโอ
คันหนึ่งฮอนด้าคันหนึ่งไง
เบลเบลเบล
ราคาที่จะใช้ลงทุนนะครับถือว่าไม่เยอะนะครับเหมาะสมนะครับกับเมื่อสักครู่เนี่ยกล้องได้พาให้ท่านผู้ชมไปดูรถแข่งที่อยู่บน grid start ครับ grid start เนี่ยอันดับหนึ่งเป็นของทางด้านโอฬารสอนศิริรัตน์นะครับที่ทำเวลามาเร็วที่สุดคว้าตำแหน่ง pole position ไปครอง ตามด้วยอันดับที่2ครับทศพลเปี่ยมใจครับรถแข่งหมายเลข44ครับเป็นทีมเดียวกันครับ grid ที่3เป็นของณัฐวุฒิดำทองสุขครับรถแข่งที่6แล้วก็ถอยมานิดหนึ่งนะครับสำหรับรถดีวา กับผู้นำโอลาน